มาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าทำไมโพสต์ของข้าวปุ้นนะคะ ถึงยอดเหรียญไม่ขึ้นเลยนะคะทุกคน เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าข้าวปุ้นชอบเอาคำคม อะไรก็แล้วแต่มาบรรจบกับรูป ซึ่งไม่ค่อยเกี่ยวกับคำคมคำคมนั้น นี่นะคะก็คือสาเหตุที่โพสต์ของเราจะถูกลดค่าการมองเห็นโดยปริยายเลยนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันไม่นำส่งนะคะ ให้เราไม่เปิดกว้างให้เราด้วยนะคะ คราวนี้รายได้ก็ลดนะคะ การเข้าถึงก็ลดอ่านะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎใหม่ของ Facebook เขาเลยนะคะ เราต้องสร้างภาพให้ตรงกับเนื้อหา สมมุติว่าข้าวปุ้นเนี่ยลงภาพมะม่วงกะล่นอย่างเงี้ย แต่ข้าวปุ้นไปแฮชแท็กบอกว่าเอ่ออะไรเดียผลไม้ ผลไม้นอกฤดูกาลอะไรเงี้ย มันก็ไม่ตรงจุด ดังนั้นเวลาแฮชแท็กเนี่ย เราต้องแฮชแท็กมะม่วงกะล่น แล้วก็อ่าในแต่ละแฮชแท็กเอ่อในแต่ละโพสต์ขออภัยนะคะ ในแต่ละโพสต์เนี่ย เราจะต้องมีแฮชแท็กทั้งหมดไม่เกิน ห้า ตัวนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยนำส่งดีนะคะ และอ่าแฮชแท็กที่บอกว่าแฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ก็เออข้าวปุ้นมองว่าเราไม่จำเป็นต้องแฮชแท็กแฮชแท็กนี้นะคะ แต่เราต้องแฮชแท็กสิ่งที่ตรงกับเนื้อหาของเราตรงกับภาพของเราที่เราต้องการสื่อให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยสื่ออะไร เพราะถ้ากระบวนการทำงานของ เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะต้องเจาะถูกไหม แล้วมันมีพี่คนหนึ่งเขาใช้แฮชแท็กข้าวปุ้นก็ยังงงว่าทำไมเขาใช้แฮชแท็กเดียว อันนี้นะสังเกตจากหลายๆคนนะคะ เขาใช้แฮชแท็กเดียว เขาบอกว่าเขาจะใช้แค่แฮชแท็กเดียว หมายถึงว่า อ่ามะม่วงกะล่อน อ่า เราโพสต์รูปมะม่วงกะล่อนอย่างเงี้ย เขาก็ใช้แฮชแท็กแค่มะม่วงกะล่อน ถ้าตรงเป้าหมายตรงเนื้อหาเนี่ย ระบบเขาก็จะดันเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเขาอาจจะไม่มีความคิดซับซ้อนว่าต้องแฮชแท็กเยอะ อ่า ยิ่งแฮชแท็กเยอะ อ่า เขาเพิ่งมองว่ามันอาจจะดูสเปะสปะ ดูรกรุงรังด้วยเวลาที่ อ่า ใครผ่านเข้ามาเห็นโพสต์ของเราอย่างเงี้ย มันดูเยอะอะ เยอะไปหมด เออ อาจจะทำให้รำคาญสายตาของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปของเราด้วย อันนี้นะคะ คือประเด็นหนึ่งแล้วค่ะ ประเด็นหนึ่งแล้วค่ะ อืม ดังนั้นนะคะ การที่เราแฮชแท็กให้ตรงกับเนื้อหาตรงกับรูปภาพที่เราต้องการสื่อ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ และอย่าทำอะไรที่มันซ้ำๆอ่ะ อย่าใช้รูปภาพซ้ำ อ่า อย่า อย่าลงคลิปซ้ำ อย่าใช้ อ่า คำพูดหรือพิมพ์ข้อความที่มันซ้ำๆ อย่างเช่นคำว่า อ่า เป็นที่รู้กัน <laughs> ใช่ไหมคะ เราต้อง เอ่อ มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะคอมเมนต์เพื่อน คอมเมนต์ให้มีประสิทธิภาพ และก็โพสต์ให้มีเนื้อหา และต้องรู้จักจังหวะจะโคน ถ้าเราไม่รู้จังหวะจะโคนนะคะ อ่า สิ่งที่ตามมาก็คือเราจะกลายเป็นสเปม และระบบอาจจะแบบยึดเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาของเราไปเลย หลังจากที่แบบเตือนเตือนมาแล้ว อาจจะแบบ เออ ลดไม่พอ เตือนแล้วไม่ฟัง <laughs> ริบเครื่องมือไปเลย คราวนี้แหละค่ะ และที่สำคัญเราต้องคอยสังเกตนะคะว่าช่องของเราเนี่ย มีรายได้จากช่องทางไหนมากที่สุดให้ไปขยี้จุดนั้นล่ะค่ะ อ่า สร้างคอนเทนต์ให้มีคุณภาพ อ่า แล้วถ่ายรูปหน้า อ่า ของเราให้ชัด ภาพชัดเสียงชัด คอนเทนต์ดี รวมถึงมีปฏิสัมพันธ์แบบพอเหมาะ และก็คอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์ ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบของการเป็นครีเอเตอร์หมดเลยนะคะ อันนี้ก็นำมาแบ่งปันคร่าวๆนะคะ เอ่อ เราต้องคอยสังเกตช่องของเรานะคะว่ามันนำส่ง อ่า อะไรดีที่สุด อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็หัวก็ฟูๆนิดนึงนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ ไปเช็คช่องของเราดูนะคะ และก็ที่สำคัญห้ามผิดกฎผิดเกณฑ์ของเขานี่แหละค่ะ อ่า ลงไปเลยนะคะ อันไหนที่ไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์ จัดไปนะคะทุกคน อย่าท้ออย่าถอดใจนะคะ คลิปนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ชาวครีเอเตอร์ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ่า เฟซบุ๊ก ข้าวปุ้นรัชนีกรตินุกิจนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าไม่อยากพลาดสิ่งดีๆ มีสาระ